สวัสดีครับ ผม Ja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 y นะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ ก็ถ้าใครสังเกต อืม พลังผม หนึ่งจุดสองสอง นะครับ ร้านคือ สิ่งที่ผมได้มานั้นก็คือ ตัวละคร
そのまま近づいて君は僕の戦慄の虜となる。
ห้าดาวและหก ดาวทั้งหลาย โดยที่ผมอะเสียไปกับการสุ่ม เจ้าพวกไวท์เซิร์นนะครับ ไปทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ ก็เป็นอะไรที่มหาศาลนะครับ ตีเป็นหยกได้ประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน หยกนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการปั้นในส่วนของ
きっと家族が増えたように感じてるんだよ。
ปู่นะครับ เป็น ห้า ดาวเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งผมได้ทำการสุ่มไปทั้งหมด อันนี้คือรวมเศษนะครับ ผมใช้เศษไปด้วย เศษแดง ผมสุ่มปู่ไปทั้งหมด สองร้อย ครั้งนะครับ ก็ใครกินมาม่าเป็นเพื่อนผมไหมครับ ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของปู่ห้าดาวกันนะครับ ว่าแรงหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมก็มองว่ามันแรงนะครับสำหรับตัวตีหมูนะครับ ไปดูกันที่ในอารีนาเลยนะครับ โอ้ลืมจัดทีมปึ๊บกดไปเลยนะ แล้วก็เราจะเอาปู่ไว้นี่ อย่างนี้เลย แล้วก็ไปอารีนาก็อันดับนะครับ เราจะตีอันดับที่สองกันปึ๊บไปวัดฝีมือคอยจับตาดูนะครับ ผมปรับภาพไว้ช้าแล้ว ดูปู่ผมตีเท่าไหร่ติดสตันกี่ตัว อืม สามแสนติดสตันไปหนึ่งนะครับ
波動の給仕。火遊び紅姫、柔術が
อืม
もうちょっと捕まっとっても
ก็ปูเป็นตัวที่ดีมากนะครับเพราะว่า
よかった。
สามารถมีโอกาสให้อีกฝ่ายติดสตันและยังลดเกรดของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ
散れ、千本桜。
อืม โทษโชด เออเจมบาจิปิดฉาก
もうちょっと捕まっとっても
ก็
よかったのに。
ประมาณนี้นะครับสำหรับปู ส่วนส่วนชินจิกับกิมจอนเนี่ย ผมยังไม่ได้ปั้นนะครับ ก็
ビビってんじゃねえよ。
ไว้อยู่ที่ห้าดาวนะครับแต่ว่า
すまんな、アンカル。
ในส่วนของอาวุธ อือหือดูยังเขียวอยู่เลย กิมจอก็อาวุธฟ้านะครับ ปั้นไว้ อันนี้ทำได้แค่สี่ดาวนะครับ แล้วเราไปดูนี่กัน พวกของไวเซิร์นะครับ ไวเซิร์นั้นผมสุ่มไปห้าร้อยครั้งเนี่ย ก็ได้ในส่วนของมาชิโร่มาหกดาวนะครับ
死神言うんはな、
ฮิโยริ ห้าดาวนะครับ
そん。
แล้วก็อันนี้สี่ดาวสี่ดาวนะครับ
そのまま近づいハッチこと
แล้วก็
牛をてめえを
เคนเซ
ぶっ潰す。
ห้าดาวนะครับ แล้วก็ได้ยามี่มานะครับห้าดาวนะครับ คิดดูนะครับทุกคน ผมเนี่ยสุ่มไปห้าร้อยนะครับ มันเยอะใช่ไหมครับ แต่มีตัวหนึ่งครับที่ผมไม่ได้ครับ ไอ้นี่ครับ ลูปี
くびれ
ลูปีมันไม่ออกมาให้ผมครับทุกคน
トレパドラ。
สุ่มไปทั้งหมดห้าร้อยครั้งเนี่ย ทำไมมันไม่ออก เอ้ย มันมีอยู่ในตู้บอกว่า เฮ้ย คนอื่นเขาได้กันทำไมกูไม่ได้ อย่างงงเลย ก็นะครับ ผมก็เดี๋ยวอัด ผมเนี่ยเสียดายตรงที่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปตอนสุ่มแบบจัดหนักนะครับ พอดี อ่า หน้ามืดตามัวไปหน่อยครับ แบบกดกดรัวๆแล้วแบบลืมอัด ลืมคิดเลยครับ ลืมคิด ก็ ในศึกของเคมปาจิเนี่ย ตอนแรกอะ่ะ ผมอะ่ะ จะแพ้คนนี้ครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมได้ทำการยัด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 แล้วก็ยัดนะครับ ไฟล์ของผม ความเร็วของของผมนั่นคือ หกพันสี่ร้อยสามสิบสาม ครับ ซึ่งคนที่เคยติดอันดับแปด แปดเนี่ยแปดคนเนี่ย อ่า ความเร็วอ่ะอยู่ที่ หกพันสองร้อย นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะตามผมไม่ทันนะครับ คิดว่านะครับ มั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะฮะ ว่าผมจะชนะหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะชนะคนนี้นะครับ ในส่วนของอะไรอยู่ไหนวะ ริเกปาจิ วินซอน วินซันนะครับ วินซัน ผมน่าจะชนะเขานะครับ ตอนนี้มันยังไม่รีนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะรีเอาอ่าในส่วนของ stat ปัจจุบันเข้ามานะครับ ตอนเที่ยงคืนนะ คิดว่า ก็วันนี้มีเท่านี้ครับ มารีวิวปู่ห้าดาวนะครับ แล้วก็ปลุกอาวุธแล้วว่าโหดแรงแค่ไหนนะครับ ก็ขอบคุณครับ